พระมหาเจดีย์ชัยมงคล วัดเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ปฐมเหตุของการก่อสร้างนะคะ ก็คือหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะคะ ท่านได้รับพระบรมสารีริกธาตุมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ และขณะนั้นก็ยังไม่มีที่ประดิษฐานอันเหมาะสม คณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนะคะ ได้มีการประชุมสงฆ์กัน และได้มีมติให้องค์หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะคะ เป็นผู้นำสร้างถาวรวัตถุแห่งนี้ขึ้น โดยให้มีชื่อว่าพระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ
นับเป็นพุทธสถานแห่งความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และเกิดขึ้นจากการรวมพลังบุญของลูกหลานชาวอีสาน ในการช่วยกันเนรมิตมหาเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่จนน่าตกตะลึงขึ้นบนยอดภู ราวกับการสรรสร้างวิมานขึ้นกลางอากาศ ตกแต่งด้วยศิลปกรรมร่วมสมัยที่มีความวิจิตรพิสดารผสมผสานระหว่างลวดลายของไทยภาคกลาง และกลิ่นอายในท้องถิ่น รวมงบประมาณในการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมากว่า 3,000 ล้านบาท ในส่วนยอดของพระมหาเจดีย์ชัยมงคลประกอบด้วยทองคำหนัก 4,750 บาท หรือประมาณ 60 กิโลกรัม อลังการงานสร้างกลางป่าเขาอย่างแท้จริง
เป็นองค์พระมหาเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 500 เมตร โครงสร้างขององค์พระมหาเจดีย์นะคะ จะมีความสอดคล้องกับชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดเรา แต่ว่าต่อมาหน่วยก่อสร้างได้ต่อยอดขึ้นไปอีก 8 เมตรนะคะ เป็นสูง 109 เมตร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็เลยกลายเป็นสูง 109 เมตร กว้างและยาว 101 เมตร บนพื้นที่ 101 ไร่ค่ะ การออกแบบโครงสร้างนะคะ ผสมผสานระหว่างศิลปะภาคกลางกับภาคอีสานค่ะ ก็คือเป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกันกับพระธาตุพนม แต่ว่าของเราจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมของพระธาตุพนมจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมนะคะ คือเป็นทรงระฆังคว่ำนะคะนายช่างคนที่ออกแบบโครงสร้างทั้งหมดก็คือดร.ประเสริฐสุนทโรวาทนะคะ มาจากกรมศิลปากรนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือนายช่างพฤทธิดวงมาลาสุดนะคะ ท่านเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างแล้วก็ออกแบบลวดลายอันสวยงามทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ
งานตรงนี้นะครับผมเริ่มมาตั้งแต่ปี 36 นะครับเริ่มโครงสร้างมาจนถึงปีประมาณ 38 39 นะครับแล้วก็เริ่มงานตกแต่งจริงๆภาพศิลปะโดยรวมเนี่ยจะเป็นภาพเขียนเพื่อล้อจากพระธาตุพนมส่วนหนึ่งภายในเนี่ยจริงๆแล้วเจตนาเนี่ยก็คือใช้ศิลปะไทยมาประยุกต์ก็ดูได้จากการปั้นลายอย่างลายชั้นที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกลายประกูดเนี่ยคล้ายๆกึ่งขอมนิดๆนะมีหัวปูดๆเนี่ยนะพอขึ้นมาชั้นที่2ก็จะเป็นลายใบเทศแล้วก็มาเป็น ลายพุตานเนี่ยนะซึ่งเป็นลายจีนนิดๆผสมกันมาพอเป็นชั้นที่5ชั้นที่6แล้วก็เป็นลายเปลวก็อยุธยาตั้งใจทำมาตลอดตั้งแต่หลวงปู่ใหญ่ท่านหลวงปู่ศรีมาวิโรนะครับผมอนุญาตให้ทำสมัยแรกๆผมมาทำเนี่ยฮะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เป็นสิ่งที่ก็ท้าทายในการทำงานก็อยากจะเชิญให้เข้ามาชมครับและมากราบไหว้สักการะ
ทุนเริ่มแรกในการก่อสร้างนะคะ หลวงปู่ศรีมหาวิโรท่านดำริให้มีการทอดผ้าป่า 19 จังหวัดทั่วภาคอีสานจัดเป็นกองผ้าป่า 81,000 กองนะคะ กองละ 1,000 บาท เริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะคะ เริ่มต้นสร้างได้ประมาณฐานชั้น 1 และงบประมาณก็ชะงักลงนะคะ จนกระทั่งมีลูกศิษย์หลวงปู่ศรีมหาวิโรท่านหนึ่งนะ ก็คือคุณพ่อชัดและคุณแม่วัฒนาธารวนิชนะคะ ท่านก็ได้ถวายตัวเข้ามาอุปถัมภ์การก่อสร้างนะคะ จนสามารถก่อสร้างจากชั้น 2 ไปถึงชั้นที่ 6 การก่อสร้างก็ชะงักมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ หลวงปู่เจ้าอาวาสนะคะ ท่านก็ได้มาสารงานก่อสร้างต่อ
ความฝันของชาวร้อยเอ็ดในการรังสรรค์สวรรค์บนดิน แหล่งรวมพุทธศิลป์พลังบุญครั้งใหญ่ จากนี้เป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดภายใน เริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งเป็นห้องโถงอเนกประสงค์ ไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของพระเทพวิสุทธิมงคล หรือหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน สายวิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เดินทางมาถึงพระมหาเจดีย์ชัยมงคล เริ่มต้นด้วยการกราบหลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนเคลื่อนตัวสู่ชั้นสองเพลิดเพลินกับพุทธประวัติ พร้อมทั้งภาพของหลวงปู่ศรีที่มาพร้อมกับคำสอนต่างๆ ตามด้วยการกราบนมัสการพระพุทธชินราช พระประธานในพระอุโบสถที่บริเวณชั้น3ทั้งยังได้ชื่นชมกับกระจกเขียนสีเป็นปางต่างๆของพระพุทธเจ้ารวมทั้งหมด 48 ปาง จากนั้นจึงขึ้นมาชมทัศนียภาพรอบเทือกเขาภูเขียวที่บริเวณชั้น 4 ได้วิวเหนือจินตนาการอย่างที่เห็น ชั้น 5 เตรียมจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ศรี จากจุดนี้สามารถเดินขึ้นบันไดพญานาคเวียน 119 ขั้น สู่ชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
คนร้อยเอ็ดนะคะมีความศรัทธาในองค์หลวงปู่ศรีมากนะคะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกับว่าท่านมาสร้างไว้ให้ลูกหลานเป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดคือหลวงปู่ท่านย้ำไว้เลยว่าไม่ให้เป็นพุทธพาณิชย์ไม่ให้มีดอกไม้ธูปเทียนต้องการให้ญาติธรรมถึงไม่มีเงินมาก็สามารถมากราบโดยใช้มือสองประนมมือแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก็จะเกิดความสงบไม่วุ่นวายก็มากราบไหว้ได้ด้วยจิตศรัทธา
สนับสนุนการเดินทางโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ